รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครุสภาเตรียมจัดงานวันครูประจำปี 2556 นางสาวรจนาวงศ์ข้าหลวง ผู้อำนวยการสำนักยกย่องเชิดชูเกียรติวิชาชีพ ในฐานะรักษาการเลขาธิการครุสภา เผย ที่ประชุมจัดงานวันครูกำหนดแนวทางการจัดงานวันครู เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ทั้งนี้สามารถติดตามรายละเอียดการจัดงานได้ที่เว็บไซต์ของครุสภา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ครูอาวุโสประจำปี 2554 จำนวน 2,765 คนเข้าเฝ้า โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารเสด็จแทนพระองค์เพื่อพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติและเงินช่วยเหลือในวันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้ เวลา 15 นาฬิกา ณ ศาลาดุสิตาลัย สวนจิตรลดา ครุสภากำหนดถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2555 ณ วัดไผ่ล้อม พระอารามหลวง จังหวัดจันทบุรี ในวันที่ 10 พฤศจิกายน เวลา 10 นาฬิกา ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อการกุศลได้ที่กลุ่มการเงินสำนักงานเลขาธิการครุสภา นายสมศักดิ์ตาชัย เลขาธิการคณะกรรมการสกสคเดินหน้ารับฟังปัญหาสกสคภาคใต้ในจังหวัดพัทลุงและจังหวัดตรังพร้อมเปิดเผยถึงแนวทางการแปรนโยบายสู่การปฏิบัติของสกสคในอีก 4 ปีข้างหน้าว่าจะนำนโยบายและองค์ความรู้ต่างๆที่ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาสู่การปฏิบัติใน 5 ด้านหลักได้แก่การเสริมสร้างองค์กรการจัดสวัสดิการสวัสดิภาพอย่างยั่งยืนการยกย่องเชิดชูเกียรติครูการส่งเสริมการวิจัยและการสร้างองค์การค้าของสกสคให้เป็นผู้นำอาเซียนเพื่อพัฒนาสกสคให้ทันต่อโลกของการเปลี่ยนแปลง ประธานสมาพันธ์ครูภาคใต้เสนอรัฐมนตรีศึกษาใหม่ยกคุณภาพชีวิตครูใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นายโอภาสกับแป้นประธานสมาพันธ์ครูภาคใต้เสนอรัฐมนตรีศึกษาคนใหม่นายพงเทพ เทพกาญจนาหลังเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ยกระดับชีวิตครูใน 3 จังหวัดชายแดนใต้โดยการปรับเงินบำนาญกบข.เป็น 90% ของเงินเดือนในเดือนสุดท้ายและเงินเดือนทะลุแท่งทั้งนี้ได้เรียกร้องให้เพิ่มงบประมาณอาหารกลางวันของเด็กจากเดิมวันละ 13 บาทเป็น 25 บาทต่อคนต่อวันและขึ้นงบประมาณรายหัวเป็น 600 บาทให้เทียบเท่ากับผู้สูงอายุเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของครูใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้